ในทุกๆวันที่เราดำเนินชีวิตตามปกติ เราไม่มีทางรู้เลยว่าภัยธรรมชาติจะมาถึงเมื่อไหร่ โอ้โห นั่นไงพูดถึงก็มาเลยน้ำท่วมท่วมท่วมเข้าไปท่วมเข้าไปลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องลอย บางบ้านโชคดีรอด ในขณะที่บางบ้าน ท่วม แต่ถึงอย่างไร เมื่อน้ำขึ้นได้ก็ลงได้เช่นกัน ดังนั้นเรามาเตรียมรับมือกับบ้านหลังน้ำท่วมกันดีกว่าครับในขณะน้ำท่วมทุกบ้านคงจะปิดวงจรไฟฟ้าหรือคัดเอาท์ทั่วทั้งบ้านให้ไม่มีกระแสไฟฟ้าเดินในระบบซึ่งลดอันตรายแก่ผู้อยู่อาศัย แต่เมื่อน้ำลดลงควรตรวจสอบระบบไฟฟ้าในบ้านของท่านดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกเปิดคัทเอาท์ให้มีกระแสไฟฟ้าเข้ามา ถ้าปลั๊กหรือจุดใดจุดหนึ่งในระบบยังเปียกชื้นอยู่คัทเอาท์จะตัดไฟและฟิวส์จะขาดให้เปลี่ยนฟิวส์แล้วทิ้งไว้หนึ่งวันเพื่อให้ความชื้นระเหยแล้วเราลองสับคัทเอาท์ใหม่อีกทีหากยังเป็นเหมือนเดิมต้องเรียกช่างไฟมาแก้ไข เมื่อลองทดสอบผ่านขั้นตอนแรกแล้วลองทดสอบเปิดไฟฟ้าทีละจุดและทดสอบกระแสไฟฟ้าในปลั๊กว่ามาปกติหรือไม่ด้วยไขควงทดสอบไฟหากทุกจุดทำงานได้ดีก็สบายใจได้หากมีปัญหาอยู่ต้องรอให้ความชื้นระเหยออกก่อนถ้ายังมีปัญหาก็คงต้องตามช่างมาแก้ไขหรือเปลี่ยนปลั๊กครับ ขั้นตอนที่สามลองดับไฟทุกจุดในบ้าน ปลดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าออกให้หมดแต่ยังเปิดคัทเอาไว้นะครับจากนั้นวิ่งไปดูมิเตอร์ไฟฟ้าหน้าบ้านว่าหมุนหรือไม่หากไม่เคลื่อนไหวแสดงว่าไฟฟ้าที่บ้านเราไม่น่าจะรั่วแต่ถ้ามิเตอร์หมุนแสดงว่าไฟฟ้าบ้านท่านอาจจะรั่วได้ ในขั้นตอนที่สี่หากพอมีงบประมาณสำหรับปรับเปลี่ยนระบบไฟฟ้าในบ้านของท่านแนะนำให้ปรับตำแหน่งปลั๊กไฟไปอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร หลังจากนั้นควรแยกวงจรไฟฟ้าออกเป็น สองถึงสาม วงจรคือ หนึ่ง วงจรไฟฟ้าสำหรับบ้านชั้นล่าง สอง วงจรไฟฟ้าสำหรับบ้านชั้นบนหรือถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีกก็แยกวงจรสำหรับเครื่องปรับอากาศ ขั้นตอนที่ห้าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเราไม่มีทางรู้เลยว่าจะอุปกรณ์เครื่องใช้เหล่านี้จะเสียหายแค่ไหนการนำไปตากแดดและนำมาใช้ต่อเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อชีวิตท่านจึงขอแนะนำให้ส่งเครื่องกลเหล่านั้นไปให้ช่างผู้รู้ซ่อมจะดีกว่านะครับ